เที่ยวบินดีเลย์เป็นชั่วโมงนักบินบอก ไปต่อแถวซื้อพิซซ่าให้ลูกเรือ ผู้โดยสารตะลึงไปตามๆกันเมื่อนักบินประกาศบนเครื่องชัดๆเหตุผลเที่ยวบินดีเลย์เป็นชั่วโมงผมไปต่อแถวซื้อพิซซ่าให้ลูกเรือมา เว็บไซต์ Daily Mail รายงานว่าผู้โดยสารบนเครื่องบินของสายการบิน easyJet สายการบินราคาประหยัดของอังกฤษซึ่งมีกำหนดบินจากลิสบอนประเทศโปรตุเกสไปยังแมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษต่างต้องตกตะลึงไปตามๆกันเมื่อนักบินประกาศบนเครื่องบินแจ้งสาเหตุที่เที่ยวบินดีเลย์เป็นชั่วโมงชั่วโมงว่าเพราะอะไร รายงานข่าวระบุว่ากัปตันได้ประกาศอธิบายกับผู้โดยสารทุกคนว่าเขาตัดสินใจเลื่อนเที่ยวบินออกไปเพื่อที่เขาจะได้จัดหาอาหารที่ดีกว่าให้กับลูกเรือของเขา ดังนั้นเขาจึงต้องกลับไปที่อาคารผู้โดยสารและผ่านจุดตรวจรักษาความปลอดภัยและหนังสือเดินทางอีกครั้งเพื่อซื้อพิซซ่า นักบินบอกผู้โดยสารที่ไม่พอใจผ่านทางสปีกเกอร์โฟนว่าผมไม่สามารถเลี้ยงลูกเรือด้วยแซนด์วิชแย่ๆสองชิ้นได้ เมื่อผมถามว่าผมสามารถแซงคิวเพื่อซื้อของให้ลูกเรือในขณะที่ผู้โดยสารรออยู่ได้หรือไม่คำตอบคือไม่ผมเลยต้องต่อคิวจากคนเป็นหนึ่งร้อยคน ขอขอบคุณสำหรับความอดทนของคุณ แน่นอนว่าผู้โดยสารโกรธมากกับพฤติกรรมและการอธิบายดังกล่าวผู้โดยสารรายหนึ่งให้สัมภาษณ์ว่าเที่ยวบินแรกที่จะเดินทางกลับแมนเชสเตอร์ถูกยกเลิกส่งผลให้เกิดความวุ่นวายที่สนามบินลิสบอนจากนั้นก็ได้ไฟล์ใหม่อีกครั้งแต่ปัญหาไม่ได้จบเพียงแค่นั้น เมื่อลูกเรือมาถึงและเราขึ้นเครื่องบินลูกเรือประกาศว่าจะทำให้เกิดความล่าช้ามาก่อขึ้นในการนำอาหารมาให้ลูกเรือซึ่งทำให้นักบินตัดสินใจไปซื้ออาหารมาให้ลูกเรือเองและทำให้เที่ยวบินล่าช้ายิ่งกว่าเดิมผู้โดยสารกล่าวว่าพวกเขาต้องนั่งบนเครื่องบินนานกว่าหนึ่งชั่วโมงโดยไม่สามารถหาอาหารให้ตัวเองหรือใช้ห้องน้ำบนเครื่องบินได้และไม่มีบริการเครื่องดื่มเป็นการชดเชยด้วย สรุปแล้วเที่ยวบินดังกล่าวล่าช้ากว่าสองชั่วโมงห้าสิบนาทีแต่ผู้โดยสารระบุว่าเที่ยวบินล่าช้ากว่าเวลาเดิมที่จองไว้ถึงสี่ชั่วโมงยี่สิบเก้า นาที ขอณที่โฆษกของ easyJet กล่าวว่ารู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อผู้โดยสารที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าวเนื่องจากการจัดเตรียมอาหารบนเครื่องไม่เพียงพอสำหรับลูกเรือ เราจำเป็นต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าลูกเรือของเรามีอุปกรณ์เพียงพอบนเครื่อง เพื่อให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างปลอดภัย